โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch Tv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ หนึ่งพัน เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
No fun and simple love.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม James Ch Tv กันอีกเช่นเคย ตอนนี้เราก็อยู่กับประเทศที่ชื่อว่า Diamond Town Roleplay เอ้ทุกคนก็แบบพี่ครับ การที่แล้วมัน City ไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่รู้ครับ แต่อันนี้แปลกสุดคือเนี่ย Diamond Town X James Ch Tv ทุกคน ถูกต้องแล้วเนี่ยคือเหมือนกับเป็นประเทศเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นของผมด้วยละกัน ไม่เชิงว่าของผม หรือผมเขาเรียกว่า featuring หรือ X กันก็คือการแบบร่วมมือกันสร้าง โอเคทุกคนสำหรับคนที่อยากจะเข้าประเทศนี้ได้ร่างคลิปชั่นนี้จัดไป โอเคทุกคนตอนนี้อยู่อยู่ประเทศที่มีชื่อว่า Diamond Town นั่นเอง อะไรเปลี่ยนไปแล้วทุกคนก็เปลี่ยนไปเยอะเลยคือ เช็คเคคือเปลี่ยนไปมากเหมือน Diversity แล้วทุกคนนะ ก็คือในวันนี้ผมจะมาทำอะไรเหรอ ผมก็จะมาทำงานนะสิ ถามแปลก ก็วันนี้ผมจะมาทำงานที่มีชื่อว่าอะไรดี ก็น่าจะไปทำ G-Rex นะทุกคนนะ ผมว่าจะไป G-Rex สักหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาทุกคนไปทำงานไม้เนาะ อยากตัดไม้อ่ะ โอเค ตัดไม้กัน <laughs> ตัดไม้กันทุกคน ใครมันมาทำบั๊กอะไรไว้เนี่ย ผมมีรถสองคันทุกคน ดับเบิลรถ ขายทิ้งได้ปะขายไม่ได้ด้วย มันต้องเรียกรถว่ะทุกคน เอางี้ดีกว่ามา ผมเรียกรถกัน อ่า อ่า แป๊บนึงนะ อ่า แป๊บนึง อ่า ตัวนี้ต้องเรียกใช่ปะดึงรถ อ่ะ ดึงรถอ่ะ อ่า ดึงมาห้าร้อยเนาะ โอเค มันขายทิ้ง <laughs> ขายทิ้ง นี่ ขายทิ้งนะทุกคน ขายไป ทิ้ง อ่า เรียบร้อย ทุกคน ตอนนี้ผมก็มีรถอยู่คันเดียวแล้ว อ่ะ เฮ้ย จะเรียกฮัลโหล เหมือนวันนี้มีการประมูลรถด้วยนะทุกคน แต่ทุกคนก็น่าจะเข้ามาไม่ทันเขาน่าจะประมูลเสร็จก่อน เพราะว่าผมไม่ลงคลิป อ่า อารยามานะของคุณถูกเรียกใช้ Why do อย่ามาเรียกชงเรียกใช้แถวนี้เด้อ เริ่มที่ห้าแสนนี่ไงทุกคนประมูลกันแล้ว ให้ตายแต่ซาร่า เออ เรียกได้ละ
ทำอะไรวัยรุ่น
ขับรถครับ ว่าไงวัยรุ่น
อะไรวัยรุ่น
ว่าไง
เอ้าพี่เปลี่ยนชื่อเหรอพี่
<laughs> อะไรครับ เปลี่ยนชื่ออะไรครับ
อ๋อไอ้พี่พี่เจมส์ผม เอฟ ซี ไปเลย
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ให้ตายแต่ซาร่าทุกคน เจอ เอฟ ซี อีกแล้วเหรอ
พี่พี่ไม่ไปประมูลเหรอพี่
ไม่มีตังค์พี่จะเอาเงินไหนไปไปประมูลรถ อย่างนี้ยังขับรถอย่างนี้อยู่เลยเนี่ย
ก็เอสด้วย ไอพี่ไปขอตังค์จากแอดมินเลย
โอ้เกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่เป็นผู้สนับสนุนมันก็ให้อยู่แล้ว
ไม่เอา
ผมพาไป คนโอเคนะเปล่าพี่
อ่า เดี๋ยวผมไปทำเองก็ได้ครับ ครับผม ครับผม
พี่พี่เจอกันครับผม
ครับผมไปประมูลรถได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มมันอ่ะ
อะไรนะครับ
ไปประมูลรถได้แล้ว
แป๊บนึงนะผมปิดเสียงไมค์นิดก่อน
เออเดี๋ยว ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่เข้ามาก็เจอแต่เรา เอฟ สอง เอฟ สี่ นะทุกคนนะ ก็ตามนั่นแหละผมจะพาทุกคนไปทำไม้เนาะ น้ำมันจะหมดก่อนทำไม้แม่งไม่รู้เหมือนกัน แต่เงินเราอยู่สองหมื่นหก โอเค ไปแล้วทุกคน โอเคทุกคนก็ขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปเลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันช้ามากเลยเว้ย three two one go What เดี๋ยวนะ <laughs> มึงเปลี่ยนสีรถให้ดูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอด เดี๋ยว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  เอางี้เหรอ โอ้โห ทุกคน
ให้ยืมนะครับ ให้ยืมเห็นลำบากเหลือเกินชีวิต
อ๋อ โอเค โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับ
ฉันไม่ได้ร้องขออะไรเลย แต่ผมก็ได้รถมาฟรีฟรี เย้ มาทุกคน ขอบคุณแอดมินครับผม ผมได้มาฟรีๆได้ไงวะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อยู่ดีก็ลำบากลำบน ก็เข้าใจนะทุกคนว่าไม่ใช่หรอก คือผมอยากทำงานได้ตัวเองอะเนาะ เออ แล้ว อันดับแรกคือตัดไม้ยังไงวะ อือ อะไรของมันวะเนี่ยทุกคน อะไรทำไมไม่เข้าใจอะไรเลยวะทุกคน ผมผมผิดเหรอ อันนี้อะไรทุกคนเช็คแป๊บนะ โอเศษไม้ใช่ไหมใครมันมาเอาเหล้ามากินแถวนี้วะเนี่ย อันดับแรกเลยทุกคนคือ จะตัดไม้ยังไงอันดับสองคือ แอดมินแม็กครับถ้าคนมาดูคลิปนี้คือ รถผมหาย <laughs> โอเคปะ โอ้ให้ตายเดี๋ยวซาร่า จะตัดไม้ยังไงเนี่ยมันตัดยังไงวะทุกคน เดี๋ยวมันทาวซิตี้ผมเป็นผู้สนับสนุนแต่ผมก็ไม่ใช่แอดมินที่รู้เลยนะ เริ่มท้อถอยทุกคน ตัดหน้าไอ้นี่กัน โอเคสะใจแล้วไปท่องทำงานมาแล้วอย่างเงี้ย ไม่คือผมอยากรู้ว่ามันตัดยังไงไม่คือนั่นแหละ โอเคขออนุญาตหาวิธีการตัดไม้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ Let's go man โอเคทุกคนคือตอนนี้แอดมินมาบอกผมแล้วนะทุกคนนะ ว่าวิธีการตัดไม้นั้นตัดยังไงแต่ แอดเราก็ วิ่งไปลูกคาง ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยอะไรเนี่ยไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย มันตัดไม้ยังไงวะที่ไหนไม้เข้าตัววะทุกคน ฮะ อะไรนะ ตัดงี้จริงดิ What โอ้ยทุกคนก็ตามมานะทุกคนนะคือเป็นการตัดที่แปลกมากนะทุกคน ตัดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน ยังไงวะ เฮ้ยผมงงแปลกๆนะทุกคนเนี่ยคือ ทุกวันนี้ผมผมไม่รู้ว่าตัดยังไงอ่ะ อ๋อ ลำบากเนาะ โอ้โหเครียด เครียด gaming ทุกคนดูดิ ซุปเปอร์ อะไรนะ วี ไอ พี ป่ะ support ป่ะ มันจะ support นะทุกคนนะ อันดับแรกคือ ตัดต้นไหนได้บ้าง โอเคนะทุกคน จะได้ผมดูแล้วเนาะ อ๋อทุกคน ลำบากว่ะ ก็ตามมานะทุกคนนะ โอเคก็ก็ก็ตัดไปเถอะ โอเคสรุปแล้วไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ ใครขับรถผ่านมา อ๋อแอดมินเราทุกคน เปลี่ยนใจแล้วไปนั่งดูประมูลดีกว่าไหม อืมเปลี่ยนใจละไปทำงานอื่นดีกว่า ไม่ตายเลยซาร่ากดเก็บของได้ไหมไม่ได้ด้วย เยี่ยมเลย คุณไม่มี อะไร อ้าวอ๋อต้อง process ก่อนอีก ผมผู้ที่แบบไม่รู้อะไรเลยทุกคน นะ โอ้โห ตาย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  โอเศษไม้เป็นชาติเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเฟรมผม เดี๋ยวเดี๋ยวสองร้อย เดี๋ยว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  อันดับแรกนะทุกคนนะคือ คืออะไร แค่เอ้ยเท่เท่นะเท่นะเท่นะ โอ้โอ้ยโอ้ เฮ้ยระบบนี้ทุกคนกด X วิ่ง กดค้างนะทุกคนถ้าคนปล่อย ไป นี่คือกดค้างกดปล่อยเฮ้ย เฮ้ยดีว่ะ ดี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  ดีว่ะทุกคนแล้วเข้าประมูลรถตรงไหนวะ โอเค ผมเริ่มเหนื่อยใจละ ผมเริ่มเหนื่อยใจแบบจริงจังเกมมิ่ง ห้าร้อยบาทจากตาย ทิ้งไม้รัวๆเลย ไม่เกี่ยวมาแล้ว โอ้ยตายเถอะขั้นแรกคือประมูลรถตรงไหนอยากไปดูงานประมูลทุกคน ขั้นแรกเลย ประมูลตรงไหนวะทุกคน อือฮึอืม ขออนุญาตเข้าไปถามแอสก่อนแล้วกันนะทุกคน
ชดอะไรยังไงถ้าสมสมมติว่าหลาย
โอเคทุกคน
ๆ คนอยากชดอันนี้เดี๋ยวคุยให้ครับว่าจะชดหรือยังไงแต่ว่า
ดูดีก็มาโผล่มานี่ทุกคนว่าผมถามว่าแอสครับผม ผมจะเข้าประเทศนี้ยังไงเออผมจะมาจุดประมูลรถยังไง แอดแม่งว้ามาเลยทุกคนอันนี้ผมไม่ได้ใช้องค์ใช้แอดมินนะผมไม่มีนะทุกคนหรือเปล่าวะ ไม่น่ามีอะทุกคน ตรงประมูลรถ วัด โอเคก็ตามนั้นนะทุกคนก็ไหนอะประมูลรถคันไหนอะ คันนี้เหรอ
อะไรนะ
รถสวยจังครับว้าว นี่คือผมเข้ามาในประเทศก็จะเป็นแบบเนี้ย รถสวยจังเลย ว่ามีเจ้าภาพด้วยทุกคน นางตลอดเท่เชียวเลย
โทษโทษโทษ
อู้ James Ch Tv มาป่วนครับทุกคนโดนแบนไปไหนมาเนี่ย เอ๊ะทุกคน พันนี้อะไรวะไม่รู้จัก ผมไม่เดานะไม่ใช่สามสองหรือสามสองเวอร์ชันใหม่หรือสามสี่ หรือสามห้าไม่ไม่สามห้าคันผม จะเริ่มประมูลในสองทุ่มแปดนาที What อาร์ แปด อ่ะ โอ้งานประมูลอันนี้แหละครับเนี่ย มีหมอมีอะไร เดินผ่าน อะไรยังไงทิ้งขายต่อไป ยังไง คือผมดูเหงามาก
เออแอดมินครับขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมอะโทรศัพท์ผมหายตอนเล่น story อะ
อ่ะ โทรศัพท์ไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังประมูลเสร็จเดี๋ยวมาแจ้งอีกรอบนะครับผม
อ๋อโทรศัพท์ซื้ออยู่ไหนครับ
พี่โทรศัพท์นี้ติดต่อได้ที่ไหนเหรอครับ
เดี๋ยวต้องมาแจ้งอีกทีนะครับเดี๋ยวรอหลังประมูลจบนะครับผมเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับ
อืม ครับครับเอาที่สบายใจนี่นะครับก็คือ
อ๋อครับ
ผมดี X นะทุกคน X กับประเทศนี้แต่กูไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนนะ ก็ตามนะเอ้ย เครียดว่ะ เครียดว่ะทุกคน ท้อโว้ยท้อ สวัสดีฮะ
รับอุ้มครับรับอุ้ม
สวัสดีฮะ ร้อนใช่ไหมครับเนี่ย ใช่แหละส่งมาน่าร้อนเลย
รับอุ้มครับรับอุ้ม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 กด X ครับกด X
อ่าอ่า
กด X
จะอุ้มผมฆ่าไปเนี่ย อ้าวเป็นแอดมินเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้ อืม ก็ตามมันทุกคนนะ ลงประเทศลงไปเฉยลงนะลงน้ำทะเล
อ๋อคนคนอื่นสามประมูลเหรอ
ดีเจใหม่คะ
อะไรครับเนี่ย
ไม่ชดแบบว่าแบบยังไงอ่ะแบบแอดไม่ว่างอย่างเงี้ยโทรมาชดซื่อ
อืมประเทศก็ดีนะทุกคนแต่ดีที่ว่าไม่มีใครสนใจผมเลยอะ ข้างล่างนี่มีอะไรทุกคนลองดูดิ มันอาจจะดูน่าเบื่อนะทุกคนนะ โอ้โห ถ้าฉันถามงูๆนะทุกคนครับทำอะไรกันอยู่เขาจะโดนด่าเนี่ย
เขาขอกูล้านเดียวเองเขาขอล้านเดียวเอง
อืมจ้างเออ
โอ้โห
ขอร้านเดียว ขึ้นงานประมูลเฉยเราเนี่ย จริงไปซะแล้ว Why dude why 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 อะไรครับเนี่ยทุกคน ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เริ่มที่หนึ่งล้าน
โยไอโลโลแอดมินแอดมินช่วยช่วยช่วยดึงผมไป
เร็ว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 ทุกคน เหนื่อยใจโว้ยจะกลับประเทศโอเคทุกคนผมขอแจ้ง แอดมินว่าผมกลับปะขับเข้าเมืองดีกว่าผมรู้สึกว่าที่ประมูลรถ เงียบมากนะทุกคน <coughs> โอเคทุกคนกลับมาละอืม เอาเสกรถตรงนี้ด้วยเหรอ อ่าโอเคก็รอบที่หนึ่งล้านนะทุกคนนะเฮ้ยซื้อรถ เฮ้ย เรือ หัวเด็ก ไม่เอาทุกคน เยี่ยมเลย โอเคทุกคนสรุปผมก็ต้องมา ดึงรถ ใช่ ก็คือผมดึงมาไม่ได้ด้วยดิ เหยียบรถก็ไม่ได้ โอ้ยตายเลยซาร่า ไม่อยากซื้อคันใหม่ว่ะทุกคน เดี๋ยวก็เสกรถเลย ดีที่ว่าจูไม่ใช่แอดมินนะดิ เรียบร้อยฮะ นี่คือโรงพยาบาลที่เหมือน บี วาย เอส City เหมือนเขากำลังจะเอาเข้ามานะทุกคนนะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็ต้องรอประเทศอัปเดตต่อไปนะทุกคนนะ ก็ผมก็ ท้องฟ้าก็แจ่ม ชอบดีนะทุกคน นะก็ตามนั้นนะเนาะ ก็มีอะไรให้ผมทำอีกไหมเนี่ย ไม่มี ใช่ไม่มี ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนนะเพราะว่าคลิปนี้ก็ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนาะ ส่วนร้านอาหารก็อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายคลิปนี้ก็ต้องขออภัยที่ผมทำพลาดนะทุกคนก็คือง่ายว่า นั่นแหละ อืมนั่นแหละทุกคนนั่นแหละก็น่าเบื่อโอเคไปแล้วทุกคนบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.